สัมพันธ์ระหว่างการแจกแจงความถี่ค่ากลางแล้วก็การกระจายข้อมูลนะครับ จริงๆก็คือง่ายมากเลย อย่างเช่นนะเขาบอกว่ามีข้อมูลมาชุดหนึ่งเป็นแบบนี้ อันนี้คือเรียงมาให้แล้ว ให้นักเรียนนะครับลองหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต มัธยฐาน ฐานนิยม แล้วลองเรียงลำดับดูหน่อยจากน้อยไปมากว่าใครเป็นยังไงนะครับ ทวนก่อนค่าเฉลี่ยเลขคณิตคิดไงฮะ เอาทุกตัวบวกกันแล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลใช่ไหมซึ่งอันนี้คำนวณแล้วครับได้สิบ นะใครที่ไม่ทันกลับไปดูวิธีการหานะ มัธยฐานครับเรียงกันแล้วตัวตรงกลางนะหรือ n บวกหนึ่งส่วนด้วยสองเนี่ยคือตำแหน่งของเขา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าบวกหนึ่งเนี่ยได้สิบส่วนด้วยสองคือห้าก็คือตัวที่ห้า มัธยฐานก็เลยเป็นสิบครับส่วนฐานนิยมคือเราเจอใครมากที่สุดตัวนั้นแหละคือฐานนิยม เห็นบ่อยสุดเลยนี่สิบอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทุกตัวเป็นไงครับเท่ากัน อันนี้เวลาวาดกราฟเนี่ยจะเรียกว่าเป็นกราฟแบบสมมาตรครับ ก็คือ ซ้ายขวาเท่ากันแล้วก็ไปกองกันอยู่ตรงกลางแบบนี้ นะเห็นไหมตรงนี้คือตรงที่สิบเขาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นทุกตัวเนี่ยอยู่บนเส้นเดียวกันนะครับ เส้นประสีเทานี้ ไปดูตัวต่อไปครับ ต่อมาข้อมูลชุดนี้ฮะ เหมือนเดิมครับ สมมุติว่าเราไปลองคำนวณมาแล้วนะ ค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุดนี้ครับได้สามสิบ มัธยฐาน ยี่สิบสี่นะครับมันอยู่ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ บวกกันหารด้วยสองจะได้ยี่สิบสี่นะครับ ฐานนิยมเราเจอสิบสองบ่อยสุด นะครับ เพราะฉะนั้นกราฟที่ได้ออกมานะครับนี่นะฐานนิยมน้อยสุดก็เลยไปอยู่ฝั่งซ้าย ค่าเฉลี่ยมากสุดอยู่ขวานะครับ มัธยฐานอยู่ตรงกลางเสมอ แบบนี้จะเรียกว่ากราฟแบบเบ้ขวาครับ วิธีการจำก็คือหางมันอยู่ทางไหนนะครับ หรือค่าเฉลี่ยอยู่ฝั่งไหนเนี่ยก็เป็นกราฟเบ้ไปทางนั้น เพราะฉะนั้นนี่นะครับเรียงเป็นแบบนี้ ขวานี่นะหางอยู่ขวาก็เบ้ขวาครับ ส่วนตรงนี้เห็นปะฐานนิยมเนี่ยข้อมูลมันกองกัน นะครับเวลาเขาเรียงข้อมูลเขาเรียงจากน้อยไปมากใช่ไหมฝั่งนี้คือน้อยนะฝั่งนู้นคือมาก จะเห็นว่าข้อมูลเนี่ยมันกองกันอยู่ที่สิบสอง เพราะฉะนั้นไอ้ตรงที่มันสูงๆเนี่ยก็คือสิบสองนั่นเองฮะ โอเคไปต่อครับ ถ้ามีข้อมูลชุดนี้ฮะมาลองดู สมมติคำนวณค่าเฉลี่ยได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนาะได้สี่สิบ มัธยฐานนะครับได้สี่สิบห้ามันอยู่ระหว่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ฐานนิยมครับเราได้เจ็ดสิบสังเกตใครมากสุดฮะฐานนิยม ค่าเฉลี่ยเลขคณิตอยู่ซ้ายเดาเลยก็ต้องเบ้ไปทางซ้ายอ่าเพราะว่าหางอยู่ซ้ายหรือค่าเฉลี่ยอยู่ซ้ายก็ให้ดูค่าเฉลี่ยเป็นหลักครับ ถ้าค่าเฉลี่ยอยู่ฝั่งไหนก็เบ้ฝั่งนั้น โอเค ผ่านนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นกราฟเราจะมีอยู่สามแบบเนาะมีสมมาตร แล้วก็เบ้ซ้ายเบ้ขวานะครับ โอเค อ่ะเขาบอกว่านอกจากเมื่อกี้ที่เราเห็นแล้วเนี่ยยังสามารถสร้างแผนภาพกล่องได้ด้วยเผื่อใครไม่ทราบเนาะแต่ว่าจะหาแผนภาพกล่องได้เนี่ยเราจะต้องหาทั้งหมดห้าอย่างครับ อย่างแรกเลยก็คือเราจะต้องหาค่าต่ำสุดก่อนนะครับแล้วก็หาค่าสูงสุด นะแล้วก็หาควอไทล์ที่หนึ่งควอไทล์ที่สองควอไทล์ที่สามซึ่งสูตรควอไทล์เนี่ยก็คืออะไรครับ R ส่วน C คูณอะไร N บวกหนึ่ง ได้ตำแหน่งมาไปดูว่าอยู่ตรงไหน อย่างเช่นข้อนี้นะครับครูลองคำนวณ คิว หนึ่ง ให้ดูแล้วกัน คิว หนึ่ง เนี่ยก็คือเปลี่ยน R เป็นเลขอะไรครับ เป็นเลขหนึ่งจำนวนข้อมูลมีเท่าไหร่ลองนับสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แสดงว่า n ของครูก็เปลี่ยนเป็น สิบห้า สิบห้า บวกหนึ่ง ได้เท่าไหร่ครับ สิบหก สิบหก คูณหนึ่ง ก็ได้ สิบหก ตัดกับสี่ฮะ ใครตัดไม่เป็นก็คือคิดอย่างนี้นะจำนวนใดที่หารทั้งคู่ได้ ก็คือแม่สี่ใช่ปะสี่อะไรได้สิบหกก็คือสี่ สี่อะไรได้สี่ก็คือหนึ่งแสดงว่าไม่ไม่ต้องดูแล้วนะครับตัวที่สี่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่แสดงว่าควอไทล์ที่หนึ่งคือ ยี่สิบสาม นั่นเอง แค่นี้เองนะครับโอเค จากนั้นมาลองสร้างแผนภาพดูนะครับอันนี้คือตำแหน่งที่ครูหาไว้แล้วนะควอไทล์ที่หนึ่งเท่านี้ควอไทล์ที่สองเท่านี้ควอไทล์ที่สามเท่านี้ วิธีการคือสร้างเส้นตรงขึ้นมานะครับแล้วก็มีส่วนของเส้นตรงเนาะแล้วก็มีจุดต้นกับจุดปลายซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะ เป็นเขาเรียกว่าไงอะแบ่งอย่างเท่าๆกันนะครับแล้วก็ที่ครูทำตอนนี้เนี่ยก็คือ พยายามดูว่าต่ำสุดคือเท่าไหร่และสูงสุดคือเท่าไหร่ให้เส้นเนี่ยนะมันครอบคลุมเอาไว้นะครับโอเคเพราะนั้นห้าถึงห้าสิบห้าครูเรียงไปแล้ว ทีนี้ไปดูควอไทล์ที่หนึ่งหน่อยควอไทล์ที่หนึ่งคือยี่สิบเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสามใช่ปะแสดงว่าควอไทล์ที่หนึ่งอยู่แถวนี้ นะครูก็จุดไว้ควอไทล์ที่สองคือสามสิบเก้า อยู่แถวๆนี้ ควอไทล์ที่สามคือสี่สิบแปด อยู่แถวๆนี้ นะครับแล้วเราก็สร้างกรอบขึ้นมาเป็นกล่องแบบนี้ จะมองเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับสร้างครอบระหว่าง คิว หนึ่ง กับ คิว สาม ก่อนตรง คิว สอง เนี่ยก็ลากผ่าเฉยๆเราก็จะได้แผนภาพกล่องออกมาแล้ว ทีนี้แผนภาพกล่องนะครับถ้ายังไม่ดูที่กล่องเนาะมาดูที่ตรงนี้ก่อนควอไทล์ที่หนึ่งควอไทล์ที่สองควอไทล์ที่สามสังเกตว่าในช่วงที่เขาอยู่เนี่ย แต่ละช่วงเนี่ยมีจำนวน ข้อมูลที่เป็นไงกันฮะ เท่ากันอ่าเพราะมันแบ่งข้อมูลออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันไงควอไทล์เนี่ยเพราะนั้นทุกช่วงเนี่ยจะห่าง ไม่ว่ามันจะสั้นหรือจะยาวเนี่ยนะจำนวนข้อมูลเท่ากันเสมอ นะครับคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของข้อมูลทั้งหมดบางคนถามอ้าวแล้วอย่างนี้ไอ้กว้างยาวมันคืออะไรนะครับกว้างยาวก็คือการกระจายของข้อมูลครับอย่างเช่นดูช่วงแรกเลย ห้า สิบห้า สิบเก้า กระจายปะ นี่กระจายมาเลยกว้างเห็นปะ อ่าส่วนตรงนี้ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ระหว่างสองกับสามเนี่ยมันแคบมันกระจายอยู่แค่สามตัวเองเห็นปะตรงนี้มันก็เลยแคบ นะ เพราะฉะนั้นตรงไหนที่กว้างก็จะกระจายมาก แต่จำนวนสมาชิกเท่ากันนะครับ ระวังโดนหลอก โอเค ทีนี้มาดูกันแบบฝึกหัดข้อนี้นะ เขาบอกว่าจาก การวัดความสูงของนักเรียน สองร้อย คนนะเป็นชายร้อยหญิงร้อยสรุปได้ดังนี้ครับ อยากรู้ว่าข้อใดถูกผิดเพราะเหตุใด นะอ่ะมาลองดู ดังนั้นเส้นของผู้ชายมีเท่าไหร่นะ มีร้อยของผู้หญิงมีอีกหนึ่งร้อยนะครับไม่ นี่นะ โอเค อันแรกครับ มัธยฐาน อ๋อขอโทษครับ ขอย้อนกลับไปสักนิดหนึ่ง ลืมบอกยังจำได้ไหมว่าควอไทล์ที่สองคือ มัธยฐานเสมอ ใช่ไหมความรู้ที่เคยเรียนไปนะอ่ะมาดูกันหน่อยครับ จากตรงนี้มัธยฐานความสูงของนักเรียนชายก็คือ คิว สอง กับหญิงเท่ากันจริงไหมครับ จริงจบแล้ว ก็ถูกไป ง่ายไหม ง่ายเนาะต่อมามีนักเรียนประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีความสูงมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ มากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบก็คือฝั่งนี้ใช่ไหมตรงนี้เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนตรงนี้คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ บางคนบอกว่าถูกใช่ไหมไม่จ้ะ จริงๆแล้วไอ้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยเป็นของผู้ชายอย่างเดียวก็คือแค่ร้อยคนแต่นักเรียนมันมีกี่คน สองร้อย แสดงว่า ยี่สิบห้า ตรงนี้เนี่ยจะไม่ยี่สิบเขาเรียกว่าไงจะไม่ใช่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สองร้อย มันจะต้องน้อยลงไปกว่านั้น นั่นก็คือเอา ยี่สิบห้า เนี่ยไปหารด้วยสอง นะครับก็จะกลายเป็น สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะแสดงว่าข้อที่สองเนี่ยผิดไปแล้ว เผื่อบางคนไม่ทันขออีกรอบนึงนะตรงนี้เนี่ยนักเรียนชายเนี่ยเขามีร้อยคนแสดงว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับสองร้อยคนเนี่ย ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะนักเรียนชายก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดใช่ปะ อ่าเห็นปะจากร้อย ลงมาเหลือห้าสิบมันหารได้เท่าไหร่ สอง ยี่สิบห้าก็เหมือนกันตรงเนี้ยเป็นยี่สิบห้าของผู้ชายถ้าเทียบกับทั้งหมดเนี่ยนางก็ต้องหารสองเหมือนกันก็จะได้ สิบสองจุดห้า ครับ ต่อมามีนักเรียน สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีความสูงระหว่าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่หรือเปล่าข้างบนน่ะยี่สิบห้า นะพอตัดแล้วเหลือเท่านี้ ส่วนตรงนี้เป็นยี่สิบห้า สองอัน ใช่ป่ะ หันแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ดังนั้นเอาสามตัวนี้ครับบวกกัน มันจะได้ สามสิบเจ็ดจุดห้า พอดีซึ่งถูกครับ ส่วนข้อที่สี่มีนักเรียนชายที่มีความสูงน้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบห้า และนักเรียนหญิงที่มีความสูงน้อยกว่าหนึ่งร้อยหกสิบ จำนวนเท่ากันจริงไหม จริง ต่างคนต่างมี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวเองที่เท่ากัน โอเค ไปครับลองทำดูครับกด pause เพื่อทำแล้วกด play เพื่อดูเฉลยครับ คล้ายข้อเมื่อกี้เลย อ่ะมาดูครับสมมุติว่าเสร็จแล้วเนาะระยะฐาน A มากกว่า B จริงไหมครับโอ้โหชัดเจนนะน้อยกว่านะครับผิดนะครับ มี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้คะแนนน้อยกว่าหรือเท่ากับ สามสิบห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ สามสิบห้า ฝั่งนี้ ศูนย์ น้อยกว่า หรือเท่ากับ สามสิบห้า ใช่ อันนี้เป็นต้อง สิบสองจุดห้า เนอะ ข้อที่สาม มีนักเรียนประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ระหว่าง สามสิบ ถึง สี่สิบจุดห้า อือฮึ สามสิบ ถึง สี่สิบจุดห้า น่าจะแถวๆนี้เนาะ เดาๆนะ สามสิบ ถึง สี่สิบจุดห้า โอเค ถ้างั้นไอ้ฝั่งนี้เนี่ยนะ ได้ไปแล้ว ยี่สิบห้า ถูกป่ะ ตรงนี้อีก ยี่สิบห้า กับอีกเศษนิดๆ นะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตรงนี้ ยี่สิบห้า ตรงนี้ สี่สิบจุดห้า ก็ ยี่สิบห้า ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเอาตรงสีฟ้าบวกกันเนี่ย รวมกันแล้วนะ ตอนนี้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่มันยังมีเศษนิดๆอีกตรงนี้ถูกป่ะ ไอ้ สี่สิบจุดห้า ของเขาอะ มันต้องเกิน แสดงว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะถูกหรือผิด ก็ผิดเอง แค่นั้นแหละ นะ อ่ะ ทีนี้มีนักเรียนกลุ่ม A นะครับ ได้คะแนนน้อยกว่า สามสิบห้า กลุ่ม A น้อยกว่า สามสิบห้า คือ work นี้ และกลุ่ม B ที่ได้คะแนนมากกว่า สี่สิบห้า เขาบอกว่ามีจำนวนเท่ากัน อ่า ถูกแล้ว เพราะว่าช่วงเท่ากันเลย ไว้เดี๋ยวค่อยทำต่อคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ